เจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะ เออ นอน อันนั้นเป้าอันนั้นนะ ศึกข้ามกำแพงนะครับ <laughs> จอยกับขนุนนะฮะ เราก็ตามหา โน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ไปมาไปมานะครับ น้องแววนะครับ กับแม่บันสั้นนะครับก็จะให้น้องแววมาดูน้องก่อนนะครับ ผมจะ ช่วยลุงศรีทำงานนะครับ เว้ย อยู่นี่เอง เว้ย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  ไอ้เห็นยังนะฮะ พี่โนทำอะไรฮะ ฮะ เฮ็ดอีหยัง หืม เฮ็ดดูดิบ่ะหืม อาหารโดนแดดนะ ใช่ เดี๋ยวนะคนหล่อเลย คนหล่อด้วย โอ้ย ลิกน้อยอันนี้ก็ลิกน้อยอันนี้ลิกน้อย เอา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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนางเอกเพิ่น นางขี้โวยวายนะฮะเมื่อเช้านะฮะ ไอ้ที่ถามเนี่ยโวยวายเห็นยังเมื่อเช้าเนี่ยฮะ ฮะ หนูโวยวายยัง หืม ไปของเขาเตะ ดูนะฮะดู ดู ว่าเสียงอะไรเห่าอะไรนะฮะ ก็เลยมาดูนะครับ ว้ายว้ายว้ายโว้โว้ ว้ายว้าย ไป เฮ้ยมาแอบอะไรวะตรงนี้เขาเห็นแล้ว มาต้องมาแอบหนูดีดอก หนูดีเห็นแล้ว เฮ้ย ฮะ ตอนเที่ยงบ่ายๆยังจังไร ให้เขาแล่นเต็มที่ซะก่อน โอ้ยทาง ทางมันแดงนะครับ เฮ้ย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  เขาเห็นแล้วมันต้องมาแอบดอก เว้ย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 เอ้ยแต่ไอ้หอมเนี่ยไอ้หอมเนี่ยเดี๋ยวนะบังบังบังโอ้ยขี้ดื้อเนี่ยไม่ใส่มีหยังฮะอ่ะบ่มีหยังพากันเห่าแท้เอ้ยบ่มีมามาตัวอ้ายแท้เลยเร็วเพ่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 มาทางพี่เพ่เพ่เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวคอเนี่ยเพิ่นหาน้องนะครับไม่รู้ว่าไปตาหรือหนูดีกันแน่นะฮะได้ยินเสียงก็เลยเดินมาดูนะครับนี่ตัวนี้นะครับขี้โวยวายนะฮะเมื่อเช้าเนี่ยขนุนนุนเอ้ยนุนโวยวายอย่างเอ้ยฮะหืมขนุนโวยวายอย่างหืมเมื่อเช้านี่โวยวายอย่างอยากไปน้ำเขาเตี๋ยมันเขาบ่ให้ไปน้ำบ่เออตัวนี้เนี่ยเขาเปิดประตูกระโดดขึ้นรถเลยเข้าใจว่าเวลาเวลาเขาเปิดประตูเนี่ยกระโดดขึ้นรถรถเขามาให้ไปกันนอนเด้อ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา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 หุ่นน่ะเล็กหน่อยเล็กหน่อยหุ่นน่ะโอ้ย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 เล็กน้อยอ่ะเนี่ยโอ้ยเล็กน้อยโอ้ยอันนี้อันนี้หัวข้อดิโอ้ยเป็นไหนฮ้อนบ่ปะเนี่ยฮะเล่นพอบ่บ่ไอ้เดี๋ยวไอ้จะเอาน้ำลงสระน้อยให้เด้อสระใหญ่พี่โนไม่ลงนะฮะเอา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 หาเจอบ่วะหาเจอบ่ไปแอบบ่นะฮะไปแอบไปแอบให้เขาออกมาโอ้ยเขาก็บอกออกมาแล้วเขาเห็นแล้วไปห้องโวยวายกึกกากึกกากเขารู้ตัวแล้วที่ไปแอบเขาอีกสัง โน่นนะฮะ ไปตาลนะครับ แป๊บตัวดำๆพุ่มก็พุ่มนะครับ นั่นแหละนั่นแหละนะฮะ ใบตาลนะครับ แม่ไม่อยู่นะฮะพี่โนไล่นะฮะ ไล่ใบตาลนะครับ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนก็ตก ให้ใบตาลเข้าบ้านเนาะไอ้เนาะ โอ้ย พี่โนต้องเข้าบ้านนะถ้าฝนตกนะเข้าใจไหม เออคุยกันรู้เรื่องนะ เฮ้ยเฮ้ย หืม เฮ้ย อยากให้เอาแต่ใจ ตามใจหลายก็บ่ดีได้เลยครับ เฮ้ยเมื่อเช้าน้องฟิล์มก็ไม่กล้าจับพี่โนนะฮะ เห็นถือผ้านะฮะ ถือผ้าจะไปคุมพี่โนนะครับจะอุ้มนะครับ กลัวพี่โนกัดนะครับ พี่โนกัดไม่เป็นเนอะไอ มีแต่งับอย่างเดียวนะไอ้ เฮ้ย เฮ้ย คันแคว คีเดอร์เลย ไปว่าลินเตียลงสีไปว่าฮะ ไปว่าเออ เย็นเด้ลินน้องกับไปลินน้องกับเป เป่าเป่าไปไปว่าลินกับเป่าเป่านะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะสวัสดีครับ ฮัน